อ่ะ
ฟังเสียงนักธุรกิจไปแล้ว
ครับ
นักการเมืองไปแล้ว โดยเฉพาะพลพรรคของเพื่อไทย หรือแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยไปแล้วคุณผู้ชมคะมาฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนกันบ้างค่ะนิดาโพลเขาไปสำรวจมานะคะ พี่น้องประชาชนคนไทยคิดเห็นยังไง เงินหมื่นโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะเอาด้วยไหม แล้วคุณเองอยู่ในเงื่อนไขคุณสมบัติหรือเปล่า แล้วคิดยังไงในเมื่อรัฐบาลจะไปกู้มา 500,000 ล้าน เพื่อมาแจก
อืม
10,000 บาทให้กับทุกท่าน ไล่เรียงไปแบบนี้คุณผู้ชมคะประเด็นแรกนะคะเขาไปสำรวจเรื่องโอเคไหม กับนายกสรุปเอง เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทหนึ่งคือจากการสำรวจถามประชาชนค่ะ คุณสมบัตินะคะที่ได้รับเงิน 10,000 บาทพบว่าจากกลุ่มตัวอย่าง 79.85% ระบุว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนตามเกณฑ์ค่ะ 11.68 นะคะบอกว่าไม่แน่ใจว่ามีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์หรือเปล่า 8.47 บอกว่าไม่มีคุณสมบัติ 2 เมื่อถามตัวอย่างในที่ระบุว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์หรือไม่ และไม่มีคุณสมบัติรู้สึกยังไงที่จะไม่ได้รับเงินนะคะ ปรากฏว่า 68.18 ระบุว่าไม่โกรธเลยค่ะ ส่วนประเด็นที่ 3 ถามว่าความคิดเห็นของประชาชนต่อหลักเกณฑ์ผู้ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ต้องเป็นคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่ถึง 70,000 บาทต่อเดือน หรือมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันต่ำกว่า 500,000 บาทพบว่ากลุ่มตัวอย่างก็มองว่าหลักเกณฑ์นี้เห็นด้วยมากนะคะ ถึง 40.53% ส่วน 25.8% บอกว่าค่อนข้างเห็นด้วยสำหรับความคิดเห็นของประชาชนต่อเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ปรากฏว่า 34.66% ระบุว่าไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่เห็นด้วยเลย 28.47% บอกว่าเห็นด้วยมาก ส่วน 20.68% บอกว่าค่อนข้างเห็นด้วย มาถึงคำถามสำคัญคุณผู้ชมคะ
ครับ
ความคิดเห็นของประชาชนต่อแหล่งที่มาของงบประมาณในการจัดทำนโยบาย ที่รัฐบาลจะออกพระราชบัญญัติกู้เงิน 500,000 ล้านบาท
อืม
รวมถึงงบประมาณประจำปีอีก 100,000 ล้านบาทพบว่าตัวอย่าง 50.69% ระบุว่าไม่เห็นด้วยเลยค่ะ 18.7% บอกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะ ถ้ารวมคำว่าไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเข้าด้วยกันเนี่ยพุ่งไปเกือบ 70% แล้วนะคะ
โอ้โฮ
ขณะเดียวกันเมื่อถามว่าท้ายที่สุด ถามถึงความคิดเห็นต่อนโยบายการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ภายหลังการแถลงของท่านนายก พบว่า 29.92% บอกว่าไม่เห็นด้วยเลย ขณะที่ 25.97% บอกว่าเห็นด้วยมากค่ะ เมื่อพิจารณาความคิดเห็นต่อนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ภายหลังการแถลงของท่านนายกจำแนกตามคุณสมบัตินะคะ ที่ว่าเกณฑ์เท่าไหร่ถึงจะได้รับเงินปรากฏว่า 29.73% ระบุว่าเห็นด้วยมาก ส่วน 26.48% 8% บอกว่าค่อนข้างเห็นด้วยนะคะแต่พอยต์ใหญ่อย่างที่เราบอกไปว่าข้อ 5 คิดยังไงถ้าหากรัฐบาลจะกู้เงินมาแจกเกือบ
ครับ
70% ย้ำว่าไม่เห็นด้วยค่ะ
มีทั้งไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยซึ่งก็รวมกันเกือบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
80% นะครับขณะเดียวกันคุณผู้ชมทำไมเห็นนักเศรษฐศาสตร์ออกมาค้านนโยบายนี้กันสุดตัวนักการเมืองหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นโยบายนี้กันมากแต่ในทางกลับกันนักธุรกิจใหญ่ๆ
ค่ะ
ก็แสดงการสนับสนุนนะมันก็เป็นคำถามว่าเอ๊ะหรือสุดท้ายแล้วนโยบายนี้เนี่ยมันจะเป็นนโยบายที่มีใครบางคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดหรือได้รับอานิสงส์จากนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหรือไม่เรื่องนี้เองเนี่ยทันทีที่นายกประกาศไว้ 10 พฤศจิกายนว่าดิจิทัลวอลเล็ตสามารถใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นเชื่อว่าพอได้ยินคำนี้ครับคนทั่วไปก็คงไม่ได้คิดว่าเดี๋ยวต้องนำไปซื้อหมูปิ้งนะไปซื้อข้าวแกงริมทางแน่ๆแต่ก็คงเป็นการไปซื้อในร้านค้าปลีกที่ดูเหมือนจะมีครบแล้วก็จบทุกอย่างแล้วก็อยู่แทบทุกหัวถนนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็เลยคาดหมายได้ว่าผู้รับประโยชน์มากที่สุดจากนโยบายเงินหมื่นดิจิทัลก็คือกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ที่คุมตลาดสินค้าร้านค้าปลีกร้านค้าส่งทั่วประเทศหรือไม่เพราะว่าโครงการนี้ครับรัฐบาลนั้นมีเงื่อนไขต่อผู้ขายน้อยมากนะครับหรือบางทีอาจจะไม่มีเลยขณะที่เงื่อนไขของประชาชนคนใช้โอ้โหเงื่อนไขมาก108อย่างเลยตัวเลือกการใช้เงินก็เลยมีมากแต่มาแข่งอยู่ในระบบเดียวกัน พูดให้ลึกลงไปก็คือเปิดกว้างให้กลุ่มค้าปลีกยักษ์ใหญ่ลงสนามมาแข่งขันในสนามเดียวกันกับหาบเร่แผงลอยร้านค้าในชุมชนได้ยอดขายของบริษัทก็จะสามารถรับได้เยอะกว่าร้านค้าเล็กๆเพราะจากข้อมูลเราก็พบนะครับว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้มีสาขาหน้าร้านทั้งค้าปลีกค้าส่งรวมกันทั่วประเทศนั้นกว่า 20,000 แห่งทั่วประเทศแล้วการที่รัฐบาลกำหนดให้คนไปใช้จ่ายในภูมิลำเนาเท่านั้นด้วยเนี่ย คิดง่ายๆหากแต่ละคนนำเงินไปซื้อในทุกสาขาเพียงสาขาละแค่ 1,000 บาทก็พอยอดขายของยักษ์ใหญ่เหล่านี้จะเพิ่มถึง20 ล้านนะครับแล้วถ้า 10,000 ที่ประชาชนได้ใช้เนี่ยเขานำไปซื้อในบริษัทเกินครึ่งหรือทั้งหมดคิดว่าบริษัทเหล่านี้ก็จะได้รับประโยชน์มหาศาลมากเพียงใด ต่างกันเลยครับจากนโยบายสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างโครงการคนละครึ่งที่เราไม่สามารถเอาแอปเป๋าตังเนี่ยไปสแกนคนละครึ่งกับร้านค้ายักษ์ใหญ่พวกนี้ได้นะครับเพราะร้านที่เข้าร่วมโครงการต้องเป็นรายย่อยรายกลางไม่ให้ร้านสะดวกซื้อร้านค้าปลีกค้าส่งที่เรียกกันว่า Modern Trade หรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้าเข้าร่วมโครงการได้ ร้านค้าในโครงการคนละครึ่งจึงมีทั้งแผงลอยในตลาดหาบเร่รถเข็นร้านอาหารร้านค้าเล็กๆข้างถนนจากข้อมูลเนี่ยพบว่าคนละครึ่งนะครับเขาลงทะเบียนกันไปเนี่ย 1.3 ล้านรายนะที่เป็นร้านค้า
ค่ะ
มีการรายงานตัวเลขด้วยว่าเงินหมุนเวียนเนี่ย4 แสนล้านบาทตลอดช่วง 2 ปีของโครงการ นี่จึงเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนและเป็นสิ่งที่คนเปรียบเทียบกันนะครับว่าการกู้มาแจกของพลเอกประยุทธ์ดูเหมือนจะเข้ากระเป๋าเจ้าสัวและธุรกิจยักษ์ใหญ่น้อยกว่าและเป็นธรรมกับธุรกิจรายย่อยมากกว่าด้วยซ้ำยิ่งกว่านั้นเนี่ยเขามองไปถึงแล้วการแลกเป็นเงินสดออกมาเนี่ยร้านที่จะทำได้ต้องจดทะเบียนแวต 7% นะฮะ
ใช่ค่ะต้องเข้าสู่ระบบภาษีเท่านั้นนะคะอันนี้ต้องแจ้งร้านค้ารายเล็กรายย่อยที่ไม่อยู่ในระบบภาษีนะคะร้านหมูปิ้งข้างทางร้านพ่อแม่ที่เขาขายแบบโอ้โหลูกชิ้นข้าวเหนียวข้างทางอย่างเงี้ยค่ะ
รับได้อย่างเดียว
รับได้นะคะแต่พอไปขึ้นเป็นเงินสดน่ะทุกคนต้องเข้าสู่ระบบภาษีนะคะคือถ้าคิดในมุมของระบบภาษีก็จำเป็นมันเป็นเรื่องที่ดีแหละค่ะที่เอาทุกร้านนะคะเข้าสู่ระบบเสียภาษีเหมือนกันหมดแต่อีกมุมหนึ่งคือเศรษฐกิจไทยอ่ะพ่อค้าแม่ขายรายย่อยเองเขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่พร้อมนะรายได้เขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เป็นสองมุมนะคะ
ครับ ครับแล้วพอแลกออกมาเป็นเงินสดไม่ได้ที่เขาบอกว่าเงินจะหมุนเวียนหลายรอบเนี่ยบางทีอาจจะเข้าพ่อค้าแม่ขายแค่รอบหรือว่ารอบครึ่งเท่านั้นเองเพราะสุดท้ายเขาคงไม่ดองเงินไว้ในแอปก็ต้องไปสแกนกับร้านค้ารายใหญ่เพื่อซื้อวัตถุดิบสำคัญด้วยนั่นคือสิ่งที่มีความกังวลแล้วก็มีการวิเคราะห์กันนะครับว่าสุดท้ายถ้านโยบายนี้ใช้ได้จริง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถูกทำแท้งก่อนไม่ว่าจะเงื่อนไขกฎหมายหรือการเมืองนั้นเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามว่าบริษัทยักษ์ใหญ่จะได้ผลประโยชน์มากแค่ไหนคุ้มกันไหมกับการกู้เงิน 500,000 ล้านที่ประชาชนต้องแบกรับในอนาคตครับ